ข่าววันดวง by ดวงดีกลับมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับไปส่องเพจของหมอช้าง หรืออาจารย์ช้างทศพรศรีตุลานะครับ หมอดูชื่อดังของเมืองไทยนะครับ อาจารย์ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวของเสน่ห์เร่าร้อนรุนแรงนะครับ ดวงสามราศีรักปังเกินต้าน โดยมีคำทำนายดังต่อไปนี้ เดี๋ยวนัตตี้อ่านให้ฟังนะครับ อาจารย์บอกว่าสามราศีนี้นะครับ เอ่อ เดือนกันยาเนี่ยดวงความรักจะเปล่งประกายมากๆเลยอ่ะเรามาเริ่มกันที่ราศีแรกนะครับ ชาวราศีเมษนะครับ มีเกณฑ์พัฒนาความรักกับคนที่อายุน้อยกว่าอ้อกินเด็กอะดี เสน่ห์แรงเข้าทางเด็กนะครับ เป็นช่วงที่คนโสดเนี่ยจะรู้สึกเบิกบานแล้วก็สดใสเป็นพิเศษเนาะอ่ะมากันที่ราศีกุมกันบ้างดีกว่านะครับ เสน่ห์แรงเกินต้านเหมือนกันนะครับ มีคนที่ทำให้รู้สึกว่า หัวใจเต้นแรงนะครับ ช่วงนี้เรียกได้ว่าสวยหล่อเลือกได้นะครับ แล้วก็บริหารเสน่ห์ได้เต็มที่นั่นเองครับ มากันที่ราศีสุดท้ายคือราศีสิงห์นะครับ ความรักเนี่ยโดดเด่นแบบ number one เลยทีเดียวนะครับ คนโสดเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอคนที่ตามหานะครับ ด้านคนมีคู่เนี่ยถือว่ามีเวลานะครับ ให้กันมากขึ้นราบรื่นไร้ปัญหานั่นเองครับ และนี่คือสามราศีเดือนกันยาที่ความรักจะเปล่งประกายเบิกบานนะครับ ก็ขอให้รักปังๆเฮงๆนะครับ แล้วก็เอ่อมีความสุขกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวหวนดวงและอยากให้เราไปอ่านข่าวของหมอดูท่านไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้ไปละเว้ยเบื่อคนมีความรักบาย